สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคม พศ 2564 ประเทศไทยตอนนี้น้ำท่วมหลายจังหวัด เราเจอภาวะวิกฤตเมื่อปีที่แล้วรอบแรกก็เศรษฐกิจสาหัสสากรรจ์รอบที่2นะครับเหมือนคล้ายกรุงแตกคล้ายผึ้งแตกรังกลับมาอยู่บ้านสมสารเศรษฐกิจโควิดหนักหนาสาหัสสากรรจ์นักธุรกิจล้มละลายโรงแรมธุรกิจอะไรต่างๆเสียหายมากรากหญ้าบอบช้ำสุดประมาณจากภาวะน้ำท่วมคือชาวไร่ชาวนาชาวสวนทำนาปี 64 มีค่าเหลือ0 บาทเมื่อเห็นน้ำท่วมที่ไหนใจผมเศร้าผมจะเข้าไปดูพื้นที่นั้นไม่ใช่เข้าไปดูคือถ้าอยู่ใกล้ก็จะเข้าไปดูถ้าอยู่ไกลก็ดูทาง Google Earth ตามที่พระเดชพระคุณพระนิเทศสอนว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมนะนี่น้ำท่วมนะน้ำท่วมนะผมก็เลยดูแผนที่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมนำมาสอนจากการเรียนการสอนที่โรงเรียนน้ำยืนวิทยาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 เรื่องการทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อแก้น้ำท่วมเพื่อแก้ภัยแล้งเพื่อแก้น้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำเป็นสนิมเพื่อแก้น้ำเน่าน้ำเสียให้เป็นน้ำที่มีคุณภาพน้ำที่สะอาดดื่มได้น้ำในท้องไร่ท้องนาเก็บเอาไว้ใต้ดินเก็บได้เยอะเก็บได้มากเก็บได้สะอาดเก็บได้ปลอดภัยพระเดชพระคุณพระนิเทศศาสนคุณจะพูดคำนี้จะพูดเรื่องนี้จะพูดเป็นประจำคุณเห็นภาพน้ำท่วมอย่างนี้ข้าวยังไม่ตายนะข้าวไม่ตายข้าวยังไม่ตายหรอกผมรู้ว่ามันไม่ตายนี่ผมก็จะลงไปถอนดูโคลนหรือลำต้นหรือหัวขอเรียกว่า embryo คือผู้ให้ชีวิตผู้กำเนิดชีวิตถ้าเขายังไม่ตายเขารอดข้าวนะมันจะตายอาทิตย์สุดท้ายที่น้ำลดคือน้ำนิ่งน้ำนิ่งใบข้าวจะเน่ารากข้าวจะเน่านั่นแหละมันจะตายอาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์ที่น้ำท่วมปล่อยมันท่วมไปเพราะฉะนั้นผมฝากพี่น้องแฟนคลับช่วยถ่ายภาพส่งมาแล้วผมจะวิเคราะห์ให้ดูว่าข้าวของคุณจะช่วยอย่างไรผมนั่งอยู่บ้านนี่แหละน้ำท่วมไม่ว่าท่วมอยู่ที่ไหนก็ตามผมเห็นแล้วผมเศร้าใจว่าชาวนาเขาจะกินอะไรแต่ชาวไร่ชาวนารอบ 12 เดือนได้ข้าวไว้ประทังชีวิตได้ปลามาจากตลาดค่าน้ำค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำมูกน้ำมันก็แพงเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงมันสิ้นเนื้อประดาตัวเราจึงเห็นคนไปปล้นเพื่อพอได้เงินซื้อนมมาให้ลูกกินนี่คือความหิวที่มันจะเกิดขึ้นกับคนไทยเราต้องคิดให้ลึกเราต้องคิดให้มากเราต้องคิดเพื่อคน70 ล้านคนที่กำลังลำบากอยู่ผมมีภูมิปัญญาผมมีสติปัญญาผมก็จะเอามาใช้เพราะใช้แล้วได้ผลท่วมเยอะกว่านี้เนี่ยนี่ข้าวมันจะตายช่วงนี้ช่วงที่น้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วรู้ยังไงจะช่วยเขายังไงนี่แหละมันเป็นที่มาของเรื่องนี้ไงชาวนาระทมระทมก็คือระทมขมขื่นเหลือข้าวรวงรีบๆที่มันล้มทับมารข้าวกำลังมารส่วนหนึ่งข้าวกำลังออกรวงส่วนหนึ่งข้าวกำลังจะแก่ส่วนหนึ่งเขาก็ไปค่อยๆเก็บเอาเพื่อได้มีข้าวกินมันเศร้าใจมากชาวนาพยายามที่ต่อสู้กับภัยแล้งหาน้ำมาลดลำคลองก็ไม่มีน้ำจะให้สูบบางปีเราเจอสงครามแย่งน้ำต้นน้ำไม่ยอมปล่อยมาให้ปลายน้ำถือจอบถือเสียมเอาปืนใส่กันเราได้ยินข่าวอย่างนี้ประจำมันไม่น่าเลยเวลาฝนตกเราไม่เก็บไงหลังจากนั้น2 เดือนไปเราก็จะประกาศภัยแล้งแล้วหลังจากนี้ไปนี่คือประเพณีที่มันเกิดขึ้นกับคนข้าวนะครับสาระสำคัญของเขาอยู่ที่โคนหรือหัวหรือเง่าหรือ ป้องโคนหัวเง่าป้องคล้ายๆกับต้นกล้วยใบตายช่างมันหลับตาเห็นต้นกล้วยนะครับใบกล้วยตายช่างมันกาบใบของต้นกล้วยที่สูงๆตายก็ช่างมันแต่โคนต้นกล้วยไม่ตายข้าวก็จะไม่ตายภาพนี้อยู่ที่ชัยสออำเภอชุมแพขอนแก่นน้ำท่วมปี 54 ช่วงนั้นท่านผู้ว่าสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณผมได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่าท่านนี้โดยท่านพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรประสานงานให้ว่าอาจารย์พอมีทางที่จะช่วยพี่น้องชาวขอนแก่นได้ไหมผมบอกว่าเรื่องเล็กภาพนี้เป็นภาพ 54 นี่แหละครับเอาเอี่ยมเข้าไปฟื้นจนรากข้าวขาวถ้าอย่างนี้นะผมชอบใจมากเลยถ้ารากข้าวขาวๆอย่างนี้มันทนทรหดนะเป็นโคลนเล็กๆหรอครับเป็นโคลนเล็กๆที่เอี่ยมบอลได้เข้าไปช่วยใต้โคลนตมใต้ท้องนาผมเห็นรากที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เป็นรากสีขาวๆเนี่ยรู้สึกว่าชอบมากแค่นี้ข้าวก็ฟื้นนะครับลองดูภาพนี้ครับถ้าช่วงน้ำท่วมเนี่ยจะท่วม1 เมตร2 เมตร3 เมตรไม่เห็นยอดเนี่ยเราลงไปแล้วไปดึงขึ้นมาแล้วไปล้วงขึ้นมาดูแล้วเพื่อมาพิสูจน์ที่โคลนเหล่านี้ตรงนี้โคลนนี้นะครับถ้าโคลนยังไม่เน่าถ้าโคลนยังมีชีวิตถ้าโคลนยังไม่เสียข้าวนั้นฟื้นได้แต่ข้าวตรงนี้ฟื้นไม่ได้แล้วให้เทวดามาช่วยก็ฟื้นไม่ได้ภาพนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นครับนี่แหละครับเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ที่จมอยู่กลางน้ำเรายังมีความหวังผมพยายามที่จะบอกให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาบอกว่าตั้งแต่ปีที่ไปอยู่ภาคใต้ปี 53 ปี 54 ได้สอนพี่น้องชาวมุสลิมว่าน้ำท่วมเราฟื้นได้นะครับพี่น้องเสื้อเขียวองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงครับพันโทนักรบแก้วพวงงามตอนนั้นอยู่กอรมนภาค 2 ก็ลงไปในพื้นที่ชัยสอครับเอาไปช่วยฟื้นฟูข้าวน้ำท่วมเหมือนกับเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็ไม่รู้นี่คือเห็นภาพน้ำท่วมกันหลายๆจังหวัดไม่รู้ชาวไร่ชาวนาเขาจะกินอะไรกันดังนั้นเหตุมันเกิดที่ไหนล่ะภาพนี้นะครับไปกับท่านพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรที่นครสวรรค์ครับอบต.หนองบัวอำเภอหนองบัวประมาณนั้นอยู่นครสวรรค์ตอนนั้นน้ำท่วมปี 54 ครับปั้นเอียมบอลครับเพราะว่าพายุลูกนั้นก็คือพายุเนสาหรือนานแกประมาณนั้นครับหลังจากนั้นก็มีไหทางมีนกเต็นประมาณ5ลูกนะครับประเทศไทยอ่วมอรไทยเขื่อนทุกเขื่อนปล่อยน้ำทิ้งนะครับแล้วแต่ไร้การควบคุมเราไปฟื้นพลเอกพิเชษฐ์เชื่อมั่นในภูมิปัญญาผมว่าผมแก้ได้ผมก็บอกว่าผมแก้ได้เพราะผมไม่ได้ลวงโลกว่าสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณครับได้ให้โอกาสผมเมื่อครั้งปี 54 ได้ลงไปช่วยน้ำท่วมช่วยท่านในส่วนที่ผมฟื้นฟูได้ผมก็ได้ลงไปช่วยบ้านเดือครับเราก็ไปในหลายอำเภอเขตรอบอำเภอเมืองขอนแก่นเขตอำเภอน้ำพองเหนือขอนแก่นเขตหนองเรือลำเชิญเขตชุมแพเสาร์อาทิตย์ขึ้นรถก็ไปเลยครับไปฝ่าน้ำฝ่าสายฝนไปเมื่อปี 54 ครับแฟนคลับผมครับวันนี้ยังมีอุดมการณ์อยู่คุณพานุทุมชัยอยู่ สำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยขอนแก่น ก็เป็นแฟนคลับคลั่งไคล้ EM ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเห็นความมหัศจรรย์จากที่ฟื้นฟูข้าวด้วยจุลินทรีย์ด้วย EM ท่านผู้ว่าสมบัติตรีวัสวรรณเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้อาจารย์อยากได้อะไรบอกมา นี้ภาพนี้น่าจะอยู่ที่หนองเรือน้องๆทหารครับจากดงนาทามก็เข้ามาช่วยกัน เตรียมปั้น EM บอลแหละครับภาวะน้ำท่วมขนาดนี้ผมบอกว่าพี่น้องลงไปตรวจแปลงนาดูรากข้าวเน่าทิ้งถ้าไม่เน่าฟื้นภาพที่ชุมแพมีสจมีอะไรมากมายเยอะแยะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านน้องๆทหารจากดงนาทามก็ไปอบรมตามวัดตามวาครับบอกว่าเอียมบอลเขาก็ยังงงแหละครับท่านดร.กฤษดาก็ยังบอกว่าลวงโลกลวงโลกอยู่ตอนนี้ก็ท่านก็เงียบไปแล้วนะครับตามวัดตามวาผมสอนให้ดูรากข้าวก่อนเอาพี่น้องภาคเช้าเจอกันภาคบ่ายไปนาใครนาเราไปถอนรากข้าวมาดูต้นอย่าใส่ใจให้มันเน่าไปเลยใบให้มันเน่าไปเลยแต่ป้องโคลนเอาไหมผมดูนะครับผมก็จะวิเคราะห์ไปแล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่วัดอยู่ที่ชัยสอนั่นแหละเพื่อขยายเอี่ยมแจกเตรียมทำน้ำหมักพิทักษ์โลกแหละตอนนี้ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเตรียมพ่นเตรียมขยายเตรียมฟื้นฟูตอนที่น้ำมันจะลดข้าวมันจะตายโฟกัสอยู่ตรงนั้นปั้น EM บอลเพื่อชะลอไม่ให้โคนข้าวเน่ารากข้าวเน่าวางแผนไปครับจะพบว่าส่วนที่โยนเนี่ยมันรอดหมดครับภาพนี้อีกส่วนที่ไม่โยนเจ้าของนานี่ก็นั่งเสียใจอยู่พอมันแห้งไปยังไงนี่แหละครับข้าวใหม่ๆเนี่ยน้ำ EM เนี่ยมันจะฟื้นเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างท่วมไม่นานนะครับข้าวฟื้นได้ท่วมไม่มิดใบภาพน้ำท่วมลดก็ไปพอน้ำลดลงจริงๆนะครับด้านซ้ายมือตายเกลี้ยงครับด้านขวามือมันไม่ตายนะครับจะว่าลวงโลกก็พี่น้องชาวชัยสอจะเป็นผู้ตอบโจทย์นะครับนี่แหละครับลุงคนนี้ดีใจครับจะเห็นว่าด้านหลังนะครับเวิร์กนี้นะครับไปนั่งฟังอยู่ในวัดเขาก็ไม่เชื่อหรอกเอ้ยเรื่องอะไรอะตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่น้ำท่วมก็มันตายหมดมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเห็นรากข้าวอย่างนี้ออกมาปุ๊บนี่มันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแล้วสีขาวเริ่มแซมแล้วเนี่ยโอ้ดีใจจังเลยลุงคนนี้มีข้าวกินชื่อลุงอะไรผมรู้สึกว่าเขียนชื่อเอาไว้นางสมพรผลประการภาพไว้เป็นที่ระลึกอยู่บ้านท่าเดือแหละครับนางทองคูณศิลายังมีชีวิตอยู่แค่10 ปียังจำเหตุการณ์นั้นได้ไหมที่ตำบลชัยสอเขาก็มีความภาคภูมิใจว่านางทองคูณศิลาข้าวเต็มท้องทุ่งเหมือนเดิมน้ำท่วมปี 54 ไม่นานไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่งแช่อยู่ตรงนั้นมองออกจากชุมชนเป็นทะเลไปหมดเลยเชื่อก็ฟังไว้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรคนที่เชื่อตามที่ผมบอกว่าข้าวที่เอ็มไบโอหรือโคลนยังไม่เน่าป้องยังไม่เน่าฟื้นได้หมดข้าวเหล่านี้ฟื้นแล้วด้านหลังเป็นยังไงครับดูเอาเองก็แล้วกันเราจะมีภาพสดๆอีกนี่ผมถ่ายเหนืออันนี้ด้านทิศเหนืออันนี้ตะวันตกอันนี้ตะวันออกเพราะฉะนั้นแถบนี้รอดหมดที่โยน EM ช่วยแล้วน้ำหมัก EM น้ำหมักพิทักษ์โลกฉีดพ่นต่อน้ำล้นจากคันนามาข้าวตลอดแนวครับฟื้นแปลงนี้นะครับตอนที่น้ำกำลังจะลดผมบอกว่าถ้าคุ้ยลงไปในโคลนยังมีตอนอยู่นิดนึง พ่น EM ต่อ เขาก็พ่นมาแล้วครับพ่นมาแล้วครับนี่พ่นแล้วครับนี่พ่นแม่บ้านก็บอกว่าเจ้าสิบ้าบ่มันเหลือแต่ดินแห้งๆไปพ่นให้มันเมื่อยเฮ็ดหยังแกรำคาญก็เหนื่อยก็แดดก็ร้อนแกก็เลยหยุดพ่นส่วนนี้ก็รอดได้เท่านี้แหละครับรอดได้แต่ส่วนนี้ส่วนนี้ก็ไม่รอดนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ท่านได้ดูนะครับก็ได้ภาพประทับใจนะครับมีภาพผมเข้าไป action นะครับคุณพานุทุมชัยนะครับผมครับเจ้าของครับกำนันชาตรีครับกำนันชาตรีน้อยโนนงิ้วอันนี้น่าจะเป็นปลัดครับเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าให้เห็นชัดๆอีกหลายที่แปลงนี้เชื่อคันนาตรงนี้ขวางเอาไว้น้ำ EM ล้นมาตลอดระยะความยาวประมาณ 3-4 เมตรนี้ตลอดคันนานี้เขียวหมดเลยพวกนี้ตายด้านขวามือนี้ตายด้านบนโดน EM ไม่ลวงโลกแล้วครับไม่ลวงโลกณวันนี้ครับผมเจอหลายเคสแล้วในการฟื้นฟูข้าวน้ำท่วมจะเห็นภาพผมยืนว่าด้านขวามือตายรอบๆคันนารอดด้านซ้ายมือของกล้องนะครับรอดหมดพี่น้องชัยสอนน่าจะจำผมได้หลังจากน้ำลดทำอะไรครับน้ำหมักพิทักษ์โลกสิครับฟื้นใหม่หมดครับพันโทสมรักรถล้ำเลือดตอนนี้กำลังไปวอร์มร่างกายอยู่ที่กรุงเทพเพื่อที่จะมาต่อสู้หลังน้ำท่วมว่าใครจะช่วยได้มั่งใครจะไม่ช่วยนะครับเราจะเดินลงไปหาคุณว่าจังหวัดไหนเชื่อผมเกษตรกรคนไหนเชื่อผมเราจะบอกหลักการและบอกเทคนิคแล้วขยายผลช่วยผมให้คุณสงสารให้คุณเห็นใจพี่น้องเกษตรกรที่กำลังโดนน้ำท่วมอยู่ทั่วประเทศวันนี้จะกินอะไรผมกำลังสร้างองค์ความรู้ใหม่ให้วงการเกษตรชาวไร่ชาวนาได้ฟื้นตัวไม่ใช่ว่าน้ำท่วมแล้วรออย่างเดียวก็คือไปหางานทำในต่างจังหวัดเรายังมีทางเลือกพ่นต่อครับมีความสุขแล้วครับตอนนี้ผมก็มีความสุขไปด้วยพลเอกพิเชษก็มีความสุขไปด้วยออกอากาศกองทัพบกพบประชาชนท่านผู้ว่านะครับยิ้มแก้มปริครับท่าน happy มากท่านเชื่อมากตอนนี้ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วท่านน่าจะอยู่อุดรนะครับท่านก็70แล้วนะครับนี่ไงวันเก็บเกี่ยวครับมันอาจจะล้มมั่งนี่คือข้าวที่โดนน้ำท่วมนานกว่า2 เดือนฟื้นได้หมดกำนันชาตรีน้อยโนนงิ้วยังมีชีวิตอยู่ที่ตำบลชัยสอชาวขอนแก่นไปสอบถามดูได้รวงข้าววันเก็บเกี่ยวช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนทางบรรเทาสาธารณภัยก็เก็บภาพไว้เยอะคอมก็ตายหมดภาพเก่าๆที่เก็บเอาไว้ลงหน้างานก็หายหมดก็ได้ภาพอยู่ใน Facebook ที่เก็บเอาไว้มีเท่านี้แหละพอได้เป็นหลักฐานว่าเราไม่ได้ลวงโลกและคนที่ได้มีส่วนก็ยังได้ทำต่อไปทีนี้หลักการวิเคราะห์รากข้าวที่แข็งแรงต้องเป็นแบบนี้นะครับยืนทนงองอาจน้ำท่วม2 เดือนไม่ตายนี่แหละคือสิ่งที่ผมกับกองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพันโทโสมนัสลบล้ำเลิศจะนำไปขยายผลหลังการเก็บเกี่ยวว่าเราจะต้องฟื้นฟูดินภาษานั้นผมชอบเรียกคำว่าฟื้นฟูดินให้มีชีวิตคือทำให้เป็นดินที่มีภูมิต้านทานคือไมคอร์ไรซาข้าวให้รากแข็งแรงครับรากแข็งแรงข้าวก็แข็งแรงในช่วงที่เราฟื้นฟูวันนี้ข้าวน่าจะมี อายุได้ประมาณป้องที่ 5 กับป้องที่ 6 ให้เราเข้าใจในช่วงนี้เดือนตุลาคมนี้ข้าวน่าจะมีป้องที่ 5 หรือป้องที่ 6 โดยธรรมชาติแล้วข้าวจะมีอยู่ 7 ป้อง ถ้าใครสามารถปลูกข้าวได้ 8 ป้องคุณได้ไร่ละ 1,000 กิโลกรัมเราจะเจอแต่ 7 ป้องโดยธรรมชาติ อย่างเช่นข้าวที่น้ำยืนเราจะนับป้องที่ 1 ก็คือต้นนี้ ป้องที่ 2 ก็คือใบนี้ ป้องที่ 3 ก็คือใบนี้ ป้องที่ 4 ก็คือใบนี้ ป้องที่ 5 ป้องที่ 6 ป้องที่ 5 อีก 2 ใบมันก็จะเกิดขึ้น ข้าวที่ใช้ EM ข้าวที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ข้าวที่ใช้ปุ๋ยคอกจะเกิดรากขาว แต่ข้าวที่ใช้ปุ๋ยเคมีจะเกิดรากดำอันนี้เราฟื้นข้าวจากรากที่เป็นสีน้ำตาลกำลังจะเป็นสีขาว แล้วป้องเหล่านี้ก็จะอยู่ที่ป้องที่ 5 ป้องที่ 6 ก็คือข้าวเดือนนี้ อย่างนี้รอดถ้าข้าวมีป้อง เพราะข้าวเวลามันจมน้ำตายที่ใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับก็คือข้าวอายุอ่อนไง ข้าวที่ปลูกได้เดือนเดียวไง ข้าวที่ยังไม่มีป้องไง ถ้ามีป้องแล้วรอดตาย เพราะข้าวมันจะตายตั้งแต่ใบที่ 5 แล้วมาตายใบที่ 4 แล้วมาตายใบที่ 3 แล้วมาตายใบที่ 2 แล้วมาตายใบที่ 1 ป้องก็จะค่อยๆตายจากป้องที่ 7 6 5 4 3 2 1 โอ้ย2 เดือนมันก็ยังฟื้นได้ นี่คือองค์ความรู้ใหม่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ผมพยายามที่จะถ่ายทอดให้กับนักเรียนน้ำยืนวิทยาให้กับคนที่โดนน้ำท่วม แต่ไม่ค่อยมีใครใส่ใจกัน นี่ก็ป้องที่ 7 แล้วครับ ดูยังไงผมดู ผมเห็นรวงมันก็รวงนี่มันอยู่ในป้องที่ 7 นี่เห็นรวงนี่มันอยู่ในป้องที่ 7 นี่รอดตายมาแล้ว ภาพที่ชุมแพแหละครับที่ให้ท่านเห็นว่าอายุของข้าวมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้เราจะต้องฟื้นฟูรากใหม่ครับนี่แหละเอียมบอลช่วยตรงนี้ น้ำหมักช่วยตรงนี้ ช่วยตรงที่หลังจากมันฟื้นแล้ว เราจะฟื้นรากใหม่ให้เป็นสีขาว พวกนี้รอดหมดครับตอนแรกทำท่าจะตายครับดูสิครับใบทำท่าจะตายครับพอรากใหม่ฟื้นข้าวก็ฟื้นชีวิตใหม่ขึ้นมานะครับอย่างนี้ก็คือภาพที่พี่น้องจะต้องให้ผมตรวจการบ้านให้ ผมจะนั่งตรวจอยู่ที่บ้านนะครับ พี่น้องส่งภาพมาข้าวคุณมีอยู่กี่ป้องฉีกออกให้ดู เอาป้องมาให้ผมดู ผมจะนั่งบอกว่าข้าวคุณรอดหรือไม่รอด ข้าวตรงนี้นะใช้ปุ๋ยเคมีมานี่ที่มันรอดเพราะ EM ไงภาพนี้ถ่ายอยู่ที่ชุมแพนั่นแหละที่มันรอดเพราะ EM นี่ป้องเหล่านี้ยังไม่ตายเลยไอ้เจ้าชีวิตของเขาน้อยๆนี่ที่อยู่โคนนี่ยังเหลือให้รอดยังเหลือให้ได้เก็บเกี่ยวครับ ทีนี้นะครับ อย่างนี้ 50-50 ต้องใช้คัตเตอร์เฉือนละอย่างนี้นะครับ ผมเจอก็คือเวลานับป้องข้าวก็คือนับใบข้าวนั่นแหละอย่าไปฉีกข้าวขึ้นมาเลยนับใบข้าวเลย ข้าวกี่ใบก็ข้าว7ใบก็7ป้องเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้าวตรงนี้นะเป็น1ป้อง2ป้องประมาณ3ป้อง มันตายหมด ถามว่าโคนข้างล่างนี้ตายหรือยัง ถ้าโคนข้างล่างตายให้เทวดามาช่วยก็ช่วยไม่ได้ ข้าวตัวนี้ใช้เคมีมาครับ เขาจะไม่แข็งแรง พอน้ำท่วมไม่ถึงอาทิตย์มันจะเน่าหมดเลย เพราะมันจะเน่ามาจากโคลนจำเอาไว้นะ ข้าวที่ใช้จุลินทรีย์ใช้ EM ใช้ปุ๋ยคอกใช้ชีวภาพ มันจะตายจากข้างบน ลงมาข้างล่างตายจากป้องสุดท้ายมาหาโคลนข้าวที่ใช้หัวกะโหลกไขว้หรือปุ๋ยเคมีจะตายแต่โคลนขึ้นไปน้ำท่วมอาทิตย์เดียวก็ตายอันนี้ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าช่วงที่ผมอยู่กองในการโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ป่าดงนาทามได้พูดเรื่องนี้ได้เล่าเรื่องนี้ได้บอกเรื่องนี้กว่า 30 ปีแล้วที่ผมศึกษาเรื่องข้าวว่าเราจะฟื้นฟูชาวไร่ชาวนาด้วยจุลินทรีย์ EM ผมคิดว่าสิ่งที่ผมสอนไปเกือบ 30 ปีที่แล้วมีพี่น้องมีแฟนคลับทั่วประเทศคงจะนำสิ่งที่ผมบอกในวันนี้ไปวิเคราะห์เพราะว่ามันเป็น advance ขั้นสูงแล้วเราจะมาอัปเดตคือพัฒนาเราจากการใช้ EM ให้ฟื้นชีวิตข้าวให้ได้อันนี้ก็ข้าวก็เกิดโรคครับข้าวเกิดโรคแต่ว่าถามว่ารอดไหมรอดตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ภาพเก่าแหละครับก็ดูอย่างนี้แหละอย่าลืมนะครับพี่น้องมีข้าวที่จมอยู่ในท้องนารีบลงไปท้องนาแล้วไปถอนภาพมาแล้วก็ถ่ายมาให้ผมดูล้างรากให้สะอาดเอามากอเดียวเอามาต้นเดียวผมรู้หมดก็กินข้าวมาตั้งแต่เกิดรู้จักไร่นามาตั้งแต่เกิดเล็กๆเหล่านี้ก็ฟื้นได้ตามไปเรื่อยนะครับจนขั้นสุดท้ายนะครับขั้นสุดท้ายคุณจะต้องไม่มั่นใจนะครับข้าวส่วนบนก็คือ7ใบข้างล่างก็คือ7ป้องตอนนี้ป้องที่1 2 3 4 5 6 7ข้าวจะแตกตามป้องเหล่านี้ออกหลังจากที่น้ำลดเคยได้ยินคำเหล่านี้หรือไม่หลังจากน้ำลดคุณตัดต่อสั่งช่วงนี้ข้าวจะงอกตามป้องนี้1 2 3 4 5 6 7ที่โคนต้นที่โคนต้นที่โคนต้นคุณตัดเลยเพราะฉะนั้นหลังจากน้ำลดเมื่อใดเราเอาคัตเตอร์เฉือนปุ๊บเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้คือคำตอบง่ายไหมครับการที่เราจะฟื้นฟูข้าวช่วงน้ำท่วมทีนี้นะครับนี่แหละครับวิธีจะดูข้าวอินทรีย์1ดูใบมันเป็นเรื่องยาวผมจะไม่พูด2ดูรากครับดังนั้นมรสุมลูกถัดมานี่มันจะเข้าวันที่12 13จนถึงวันที่20นี่ผมว่างานใหญ่นะมันจะเล่นภาคอีสานตอนล่างมันจะเล่นภาคกลางเต็มๆแล้วมันก็จะลงไปเพชรบุรีประจวบชุมพรละนองภูเก็ตไปถึงสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชมันจะค่อยๆท่วมลงไปก่อนที่มรสุมจะไปอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเราจะต้องไปดูว่าข้าวของเราแข็งแรงไหมเราใช้ปุ๋ยอะไรเราจะต้องไปดูรากข้าวครับไปถอนข้าวขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลรีบเอาน้ำหมักฉีดเข้าไปขยายลงไปสาดลงไปผมทำแล้วที่ภาคใต้แก้ปัญหาที่อีสานแล้วลงไปภาคใต้มันก่อนปีใหม่น้ำจะท่วมก็ไปช่วยพี่น้องชาวมุสลิมที่ทำนาร้างฟื้นข้าวเรื่องนี้สนุกครับดังนั้นคุณอย่าเพิ่งท้อเวลามีน้ำท่วมเห็นไหมเปลี่ยนรากข้าวด้วยน้ำหมักพิทักษ์โลกด้วย EM บอลจากข้าวที่กำลังจะเน่าลองเอาโยน EM ลงไปมันเปลี่ยนรากข้าวให้มีภูมิคุ้มกันเลยคือรากจะต้องสีขาวไม่ใช่รากสีดำนี้คือภาพที่จะประกอบผมก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ที่ภาคใต้ในช่วงนั้นพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรไปเป็นแม่ทัพภาค 4ผมก็ลงไปช่วยสร้างเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเสื้อเขียวที่ได้รับองค์ความรู้เมื่อมรสุมลงไป ท่านเตรียมรับมือได้ท่านเตรียมรับมือนะครับท่านเสขาวพลตรีสุวรรณเชิดฉายอยู่ที่นั่นท่านเข้าใจผมผมจะลงไปช่วยครับถ้ามรสุมลงภาคใต้เมื่อใดน้ำท่วมที่ไหนบนบริเวณพื้นที่นาร้างพี่น้องเอาสวนยางก็ไม่รอดแล้วพลเอกพิเชษบอกว่าคุณปลูกยางสมัยนั้นนะคุณปลูกยางปลูกยางปลูกยางเยอะๆพอยางตกราคาเขาจะกินอะไรพลเอกพิเชษพูดเมื่อประมาณปี 52-53 ผมถึงได้ลงไปช่วยฟื้นนาล้างเอาไว้วันนี้ยางไม่มีราคาคุณจะกินอะไรคุณต้องกินข้าวแล้วผมเลยได้ไปมีโอกาสไปช่วยพี่น้องชาวมุสลิมที่ปล่อยนาทิ้งแล้วทำสวนยางนะครับนี่คุณไอรดาสุขศรีเป็นแฟนคลับผมนะครับอยู่ที่ประมาณจะนะสงขลาเหนือเทพาขึ้นมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้แหละครับตอนนี้ศูนย์เรียนรู้ไม่รู้จะเป็นยังไงนี่ครับเขามีข้าวกินดีใจแล้วพี่น้องชาวใต้ไม่เคยทำไร่ทำนาหรอกส่วนใหญ่ก็จะมีวิถีชีวิตกับการปลูกผลไม้เล็กๆน้อยๆกับปลูกยางพาราคิดว่าสิ่งที่ผมสอนเอาไว้เมื่อปี 53-54 น่าจะเป็นประโยชน์ถ้ามีน้ำท่วมมาผมจะอยู่เคียงข้างพี่น้องชาว 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับต้องขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.เทลฮิงะถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ผมเป็นผู้ที่ให้ความรู้ผมท่านพูดเรื่องหนึ่งท่านพูดบอกว่าพูดเป็นอนุมานทรงพุ่มของรากกับทรงพุ่มของใบจะคล้ายเหรียญสองด้านทรงพุ่มอย่างไรใบก็จะเป็นอย่างนั้นผมก็เริ่มศึกษาเพราะฉะนั้นเวลาผมจะวิเคราะห์อะไรผมจะถอนรากขึ้นมาดูเวลาผมเห็นพืชผมเกิดโรคผลไม้ผมเกิดโรคผมจะถอนรากขึ้นมาดูผมจะไม่ไปแก้ที่ใบผมจะแก้ที่ต้นเหตุครับท่านเป็นผู้ที่ให้กำเนิดคำว่า effective microorganism ให้กับชาวโลกกว่า 200 ประเทศผมได้รับความรู้จากศาสตราจารย์ดร.โทฮิงะผมถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ระดับโลกที่นำจุลินทรีย์ EM ให้คนไทยได้รู้จักแล้วก็มีคนทำเลียนแบบก็ไม่ว่ากันขอให้เอาไปช่วยชาวไร่ชาวนาในราคาที่ยุติธรรมเรื่องข้าวอยู่ในหัวใจของผมอยู่ในหัวใจของพลเอกพิเชษฐ์อยู่ในหัวใจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพราะท่านดูแลป่าท่านรักษาป่าพี่น้องไม่มีข้าวกินพี่น้องไม่มีอาหารกินเขาจะอยู่กันยังไงนี่คือสิ่งที่พระองค์แปรพระราชฐานไปทุกที่ที่มีป่าเราก็ได้น้อมนำสิ่งที่พระองค์ทรงได้อยากจะให้คนไทยทำก็มีเรื่องเกิดขึ้นที่กองอำนวยการป่าดงนาทามคุณจะเห็นข้าว3กรัมข้าวปุ๋ยคอกข้าวปุ๋ยเคมีข้าวปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ EM มีคำตอบมากมายผมได้ถวายรายงานกว่า 45 นาทีนะครับท่านทรงพอพระทัยอย่างยิ่งห่วงก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จะขับเคลื่อนยังไงจะไปบอกผู้ว่ามึงมาจากไหนไปบอกนายอำเภอเขาก็ไม่ฟังเขาไม่ฟังไปบอกนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านมึงเป็นใครกูเห็นหน้ามึงทุกวันมึงมีอะไรดีผมก็ไม่ฟังก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านพลเอกพิเชษฐ์ วิสัยจรที่พยายามประสานให้ผมก่อนที่ท่านจะเกษียณอายุท่านมีอำนาจประสานให้ผมตั้งแต่พลทหารถึงพลเอกพลโทนี่ต้องให้ผมไปถ่ายทอดวิชาให้เพื่ออะไรเพื่อให้ฐานรากของชาวไร่ชาวนาแข็งแรงผมก็ได้ไปทุกที่เพราะว่า ท่านพลเอกพิเชษฐ์เปิดไฟเขียวให้ นี้ก็ต้องขอบคุณแหละครับ ในเรื่องนี้นะครับ ผมเกษียณอายุราชการไป 5-6 ปี ผมก็ไม่ได้หยุดครับ ผมไม่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆครับ เพราะอะไร เพราะปัญหาของชาวไร่ชาวนามันยังแก้ไม่จบ ปีที่แล้วพาพันโทสมนัสลบล้ำเลิศไปที่หาดลาวัยไปแก้น้ำเน่าน้ำเสีย ไปแก้น้ำเน่าน้ำเสียน้ำสกปรกน้ำในสลัมหาดลาวัยหายไปในพริบตาก็เป็นหลุมพิทักษ์โลกออกมา เป็นนโยบาย ผมน้อมนำจากสิ่งหนึ่งจากสิ่งที่พระเดชพระคุณพระนิเทศศาสนกุลให้สมองผมเป็นเพียงสะพานเชื่อมไปหาหน่วยงาน ขอบคุณทหารนะครับ ขอบคุณพลเอกประยุทธ์นะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำหมักพิทักษ์โลกได้ไปช่วย lumpy skin ได้สำเร็จ น้ำหมักพิทักษ์โลกจะถูกนำไปใช้หลังปลายปีนี้คือ เราจะไปฉีดพ่นฟางข้าว เกี่ยวข้าวเสร็จตอนนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในโดยพลโทเลืองสิทธิ์มิตรพานนท์ได้อนุมัติงบประมาณให้จังหวัดละ300 ลิตร เพื่อเอาไปฉีดพ่นไถกบฟาง ให้เกิดรากแข็งแรง ให้เกิดระบบไมคอร์ไรซาที่แข็งแรง ให้เกิดปุ๋ยหมักที่หมักอยู่ตามท้องไร่ท้องนา นาหนึ่งไร่มีฟาง 300-400 กิโลกรัม เราจะฉีดพ่นฉีดพ่นฉีดพ่นแล้วไถกลบพี่น้องก็จะทำปุ๋ยในท้องที่ มีกอรมนจังหวัด ซึ่งมีผู้ว่าทุกจังหวัดเป็นผอรมนจังหวัด เราจะประสานงานกันแล้วเราจะนำจุลินทรีย์ EM เข้าไปปูพรมผ่านกอรมนจังหวัด จังหวัดไหนเรียกขานมา ผมก็จะไปจังหวัดไหน ให้ความสำคัญก็จะไปจังหวัดไหนเฉยเมยก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ